ถ้าอยากได้บ้านทาวน์เฮาส์หน้ากว้าง สาม ห้องนอนแล้วก็ต้องหลังนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมและเพจเนรมิตบ้านมาขาย by Penhouse กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อ้อมมีทาวน์เฮาส์ในโครงการหมู่บ้านเมืองประชามานำเสนอนะคะ อยู่ถนนหทัยราษฎร์ สามสิบห้า หรือ สามสิบเจ็ด เข้าได้ สอง ทางเลยค่ะ เข้ามาดูกันเลยดีกว่าอ้อมรีโนเวทอะไรไว้ให้บ้างค่ะ หลังนี้ก็ทำใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยประตูรั้วหน้าบ้านนะคะ อ้อม ทำใหม่โดยการใช้เหล็กนะคะ ตัดกับอลูมิเนียมลายไม้นะคะ เพิ่มความแบบ cozy ภายในบ้านเราปูกระเบื้องให้แล้วเรียบร้อยก็คือเป็นโรงจอดรถนะคะ ด้วยความที่บ้านหน้ากว้าง สี่จุดห้า เมตรเนาะเราสามารถจอดรถได้ หนึ่ง คัน แล้วก็อาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะมีรถเก๋งสองคันอย่างเงี้ยอาจจะเปิดประตูยากนิดนึง แต่ว่าถ้าใครจอดได้ก็ลองดูค่ะ ข้างหน้านี้อ้อม ทำหลังคาโรงจอดรถยื่นต่อมาข้างหน้าให้เลยนะ ใช้เป็นกระเบื้องหลังคารอนคู่ค่ะ แล้วก็ใช้โครงเป็นโครงเหล็กนะคะ ยื่นออกไปข้างหน้า อย่างนี้เลยค่ะ กันน้ำเข้ามาภายในบ้านก็คือช่วย ให้ฝนไม่สาดเข้าบ้านได้ในระดับหนึ่งนั่นเอง ส่วนปั๊มน้ำและ แทงน้ำนะคะ เราสามารถวางตรงนี้ได้เลย อ้อมมีท่อน้ำไว้ให้แล้ว มีปลั๊กไฟตรงนี้ไว้ให้แล้ว แล้วก็ก๊อกน้ำตรงนี้เรียบร้อยค่ะ เข้ามาดูข้างในค่ะ ภายในเนี่ยประตูกับหน้าต่างอ้อมเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมให้แล้วเรียบร้อยเนาะ เป็นของใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ภายในบ้านเนี่ยก็ปูกระเบื้องให้ใหม่เลยทั้งหลังนะคะ เน้นใช้เป็นสีขาวเพื่อให้บ้านรู้สึกโปร่งโล่งสบายค่ะฝ้านี้เราก็เปลี่ยนเป็นฝ้าฉาบเรียบนะคะ ทำฝ้าหลุมซ่อนไฟให้แล้วด้วยค่ะ เพิ่มความกิมมิคขึ้นมานิดหน่อยนะคะ เรากั้นโซนตรงนี้แบ่งเป็นโซนรับแขกกับโซนครัวตรงนี้ให้ด้วยค่ะ เข้ามาตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นโซนครัวนะคะ ก็คือมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ด้วยความที่บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ ยี่สิบ ตารางวานะคะ แล้วก็เป็นหน้ากว้างด้วย เราก็จะมีพื้นที่ให้ทำอะไรได้เยอะนิดนึงค่ะ เคาน์เตอร์ อ้อมทำเคาน์เตอร์ครัวปูนให้แต่งด้วยกระเบื้องเรียบร้อยนะคะ มีความแข็งแรงทนทานทำความสะอาดง่ายค่ะ มีเตาแก๊สกับเครื่องดูดควันแถมให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ผนังครัวเนี่ยอ้อมปูกระเบื้องให้จนสุดฝ้าเลยเนาะ เวลาเราทำความสะอาดด้วยกระเบื้องที่เป็นหน้ามันอย่างเงี้ย จะทำความสะอาดได้ง่ายกว่าผนังปูนนั่นเองค่ะ ส่วนในซอกนี้มีพื้นที่เหลือนิดนึงนะคะ เราก็สามารถวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้ มีก๊อกน้ำท่อน้ำทิ้ง แล้วก็ปลั๊กไฟให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ถัดมาเลยนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ตรงนี้เลย ห้องน้ำเนี่ยเราก็เปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่เนาะ แล้วก็สุขภัณฑ์ก็เป็นของใหม่เลยค่ะ สุขภัณฑ์ตรงนี้ของใหม่เลยนะคะ นี่เลย กระเบื้องเราก็ปูผนังให้จนสุดฝ้าเช่นเดียวกันค่ะ ขึ้นไปดูด้านบนกันต่อ ด้วยความที่หมู่บ้านเมืองประชานะคะ บันไดตรงนี้เราเป็นกระเบื้องแล้วเรียบร้อย ก็คือเราหมดกังวลเรื่องที่ปลวกจะมากินบันไดได้เลยค่ะ ส่วนบริเวณด้านบนนี้นะคะ มีด้วยกันสามห้องนอนนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งห้องน้ำเราไปดูกันเลย เรามาดูห้องน้ำกันก่อนนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ห้องน้ำเราแบ่งโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนเปียกนะ มีฝักบัวอะไรเป็นสุขภัณฑ์ แล้วก็ตรงนี้เป็นชักโครกสุขภัณฑ์ค่ะ ก็คือเป็นโซนแห้งนั่นเองเอ่อสุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด แล้วก็ปูกระเบื้องให้ใหม่เช็คน้ำรั่วซึมแล้วเรียบร้อย กระเบื้องก็ปูให้จนสุดฝ้าด้านบนเหมือนกันค่ะ ถัดมาเรามาดูห้องนอนนะคะ อันนี้ห้องนอนด้านหลังนะคะ ห้องนอนที่หนึ่งก็จะติดกับหลังบ้าน เราจะมีหน้าต่างตรงนี้ให้นะคะ มีเหล็กดัดอยู่ข้างนอกแล้วเรียบร้อยค่ะ ถัดมาห้องนอนที่สองนะคะ ก็จะไซส์เล็กลงมาจากห้องนอนแรกนิดนึงนะคะ นี่เลยก็จะเป็นห้องตรงกลางเนาะ ห้องนี้เขาจะไม่ได้มีหน้าต่างรับแสงจากด้านนอกเนาะ แล้วก็จะมีโคมไฟตรงนี้ ไฟค่อนข้างสว่างค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะ ให้มีความรู้สึกว่าห้องไม่ได้อึดอัดจนเกินไป ก็ยังมีหน้าต่างให้เราบ้างนั่นเอง ถัดมาห้องนอนสุดท้ายค่ะ ห้องนอนที่สาม เป็นห้องนอน master นะคะ พื้นที่ก็จะกว้างขนาดนี้เลย ซึ่งมีโซนตรงนี้ก็คือเราแบ่งโซนให้เป็นตู้เสื้อผ้าบิวไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ทำเป็นอลูมิเนียมให้เลยเนาะ มีราวแขวนอะไรให้ด้วยค่ะ ตรงนี้เราวางของด้านบนได้ด้วยนะ มีพื้นที่พักด้านบนด้วยค่ะ อืม ถัดมาตรงนี้ก็เป็นระเบียงของห้องนอนสุดท้ายนะคะ นี่เลย เปิดออกมารับลมด้านนอกได้เลยประมาณนี้ค่ะ สำหรับใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในโครงการหมู่บ้านเมืองประชาค่ะ ถนนหทัยราษฎร์ สามสิบเจ็ด หรือ สามสิบห้า เข้าได้ทั้งสองทางเลยนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบ ตารางวาค่ะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ จอดรถได้ หนึ่งคันนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวให้แล้วเรียบร้อย แถมเตาแก๊สและเครื่องดูดควันค่ะ ถ้าใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม หรืออยากนัดเยี่ยมชมก็ติดต่ออ้อมเข้ามาได้ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ